เมื่อกาวดักหนูไม่ได้ดักโดนหนู มาเจอสิ่งนี้เลยค่ะ คือเมื่อวานเนี่ยก็ กำลังขนของเข้าบ้านนะคะ แล้วก็เหลือบไปเห็นในโรงรถนะคะ แบบเฮ้ยอะไรขยับนะคะ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยหนูแน่นอนเลยปรากฏเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่ามันเป็นนก เออ ตัวดำๆนะคะ ทีนี้นะคะก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ ก็หาแบบว่าเท่าที่คิดได้นะคะ ก็จะมีแบบพวกไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ แล้วก็ไม้เอามาเขี่ยๆนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เนี่ยที่เป็นน้ำมันพืชนะคะ ในครัวก็เอามาใช้สำหรับเอ่อเอาคราบกาวออกนะคะ กาวเหนียวมากนะคะ คลิปนี้ก็ดูกันยาวๆเพลินๆนะคะ สัก สามสี่ นาทีนะคะ ก็ดูไปนะคะ เพราะว่าตอนช่วยน้องเนี่ยก็กลัวน้องเจ็บนะคะ ก็แบบไม่ได้จับนกมานานแล้วนะ จริงๆแล้วต่ายก็เคยเลี้ยงนกนะคะ พวกเอ่อหงส์หยกหรือเลิฟเบิร์ดอะไรพวกนี้นะคะ ก็เอ่อจับนกได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้จับมานานแล้วก็เนี่ย แล้วยิ่งมาเจอเคสที่เนี่ยโดนกาวด้วยนะ ครั้งแรกเลย คือแบบอุ้ยสงสารน้องมากเลยนะ แบบ ไม่รู้ว่าติดนานแค่ไหนแล้วนะคะ คือแบบเขาอยู่สภาพแบบแน่นิ่งอะ่ะ <laughs> เออ น่าสงสารมาก ตอนจับที่ตัวน้องนะคะ หัวใจน้องเต้นตุบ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 อะไรอย่างเงี้ย เขากลัวมากนะคะ แต่ก็เออ ก็เออลูกทนหน่อยนะ เพราะหนูแบบมาติดกาวอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ทนกลัวทนเจ็บหน่อยละกันเลยเนี่ย ดูดิ ตรงปีกนะคะ หรือตรงขา ตรงท้องเขาอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงที่ตอนเขาแบบตกใจเจอเราใช่ปะ เขาก็จะยิ่งดิ้นใช่ปะ เออ ก็ทำให้บางส่วนเนี่ยมันก็ยิ่งติดเข้าไปกว่าเดิมนะคะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นปีกนะคะ ก็พยายาม เอ่อ กลางๆปีกเขาออกมานะคะ แล้วก็เนี่ยดูใช้แปรงสีฟันฮะ ดูดูดูน้องสู้มันสู้ ดูมันสู้ เออ เขาก็กลัวนะคะ เออ แล้วก็เนี่ยกาวยิ่งดิดติดปากเข้าไปอีก เออ ดู เอา อ่ะ ดูมัน อ่ะ สู้ เออ เออ เอา เอา เออ แล้วก็พยายามลองหลายวิธีนะคะ ก็ใช้แปรงนะคะ ค่อยๆแบบเขี่ยๆออกมานะคะ แล้วก็บางทีก็เริ่มมาใช้มือแล้วนะคะ แล้วก็สลับกับเออสไลด์นะคะ ก็ค่อยๆถู ค่อยๆดึงนะคะ สลับกับน้ำมันนะคะ ค่อยๆถูทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ก็สิริรวมเวลาเนี่ยก็นั่งทำแบบสี่สิบห้านาทีได้นะ เออ ค่อยๆทำนะคะ เนี่ยก็เอาน้ำมันพืชนะคะ จุ่มแล้วก็ค่อยๆคลี่ปีกเขาทีละนิดทีละหน่อยนะคะ แล้วก็ถูเบาๆ เออ เนี่ยค่ะ ก็ค่อยๆถูนะคะ คลิปนี้ก็ดูไปเพลินๆ ถ้าใครเจอทรงทรงเนี้ยก็ใช้น้ำมันพืชนะคะ แล้วก็ค่อยๆถูได้นะคะ แล้วก็สลับกับน้ำสไลด์อย่างเงี้ย ถูไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าหลังจากคลิปเนี้ยก็หลังจากที่ต่ายถูๆเนี่ยนะคะ ก็ยกไปที่ก๊อกน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยๆล้างน้ำเปล่าออกด้วยนะคะ แต่ระหว่างที่ถูๆเนี่ยมันก็เริ่มจะดีขึ้นนะคะ พวกคราบกาวเนี่ยหลุดไปแล้ว แต่ว่าหลังจากเนี้ยก็คือไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเขา หลุดจากมือไปนะคะ แล้วเขาก็บินหนีไปแล้วนะคะ แล้วก็เห็นต่อหน้าต่อตาแล้วแหละว่าเออเขาเดินได้บินได้แล้วเขาก็กระเพกกระเพกไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการช่วยเหลือน้องนกที่น่าสงสารนะคะ หวังว่าโอกาสหน้าเนี่ยเขาก็เออจะเข็ดนะคะ ว่าไม่มาติดกาวดักหนูนะคะ เออนะคะ ก็ จบคลิปแค่นี้นะจ๊ะ บ๊ายบาย